อย่าเดินโชว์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 เลยแม่คุณ <laughs> เฮ้ย แม่นุ่งกระโปรงวามวาบใจ ตาและยายเห็นเธอมีวายจ้อง หนุ่มๆชอบมองดูขาอ่อน เก็บไปนอนควันเพอละเมอตกเตียง เห็นเพียงแวบเดียวเลี้ยวมองเสียเพลินลงเดินจนตกร่องบะ อยากจะร้องเกี่ยวแขน เป็นแฟนแม่คุณ คงอบอุ่นหัวใจ เชฟเธอไว้โอนดังยอดอ้อ ที่อยากจะขอไปเพาะพันธุ์ สวงน้องรนจนกลัวทะลักพี่กลัวเสียนักยามเดินเฉียดไกลยืนไก่ปั๊มคงลุกเป็นไฟไม่เคยเห็นใครร้อนแรงอย่างเธอคนจะตายยังร้องเฮอ เห็นเธอแล้วตายไม่ลงโอ้ยโยปะทิโทตายไม่ลง อย่าเดินโชว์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 เลยแม่คุณห้วยคนขับตุกตุกเห็นเธอเหลือบมอง เลยเลี้ยววับลงคลองไม่ทันจะเบรก อาเฮียอาเจกต้องร้องห้อง หอเจาะหน้าเจียเสียจริงอนง คืนมองเชฟเธอระเมอทุกวันฉันคงเป็นบ้าต้องหัด นุ่งกระโปรงสั้นจู มองดูเหมือนดังตุ๊กตาคายลานกายเธอนั้นคลอนกระทุงกระติง อกเธอตาดิ่งไว้วัน ดังหงเหินเดินโชว์แถวไหนผู้ชายแล้วเห็นแทบเป็นบ้าคลั่งเดินผู้เดียวคนคิดระวังแม่คุณร้อยช่างพี่จะปกครองควงกับพี่น้าน้องรับรองความปลอดภัยเชื่อไหมล่ะเชื่อไหมล่ะพี่ลืมไม่ลง
ครับสวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับในเวลา1 ทุ่มโดยประมาณนะครับกับผมนะครับรายการมหาพาเพลินนะครับคุยประสาคนคอเดียวกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับวัน อังคารที่5พฤษภาคมพุทธศักราช 2563 นะครับ ก็หัวข้อที่ตั้งไว้นะครับ ก็ตอนแรกว่าจะจัดคนเดียว แต่คิดไปคิดมาก็น่าจะไปด้วยกันได้ แม้ว่าจะคนละประเด็น แต่ว่า ก็เกี่ยวข้องกันนะครับ ก็คือใช้เป็นเพลงประกอบแล้วก็คุยเรื่องทั้งประวัติศาสตร์จีนในช่วงหนึ่งของประวัติศาสตร์ของชาติจีนนะครับ แล้วก็เกี่ยวอีกมุมหนึ่งกับความเป็นเพลงนะครับ ก็ ไปที่สถานการณ์ประจำวันก่อนนะครับ วันนี้ นะครับสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ยอดผู้ป่วยพบ 1 รายเท่านั้นนะครับ ก็แสดงว่าที่เป็นชาวไทยนะครับ แล้วก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มนะครับ ยอดผู้เสียชีวิตก็ยังคงเดิมที่ 54 รายนะครับ สำหรับผู้เสียพบ ผู้ป่วยที่เป็นโควิด -19 วันนี้ 1 รายเนี่ยอยู่ที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ อายุ 45 ปีเป็นเบาหวานด้วยนะครับ แล้วก็ ผลจากการเดินทางไปทำพิธีทางศาสนาในต่างประเทศ นะครับเพราะฉะนั้น สรุปยอดผู้ป่วยสะสมนะครับ 2,198 2,988 รายนะครับผม แล้วก็ ผู้มีกลุ่มเสี่ยงก็ยังเป็นชุดเดิมนะครับ ก็คือ 20-39 ปีก็ประมาณนี้นะครับ จากการตรวจเชิงรุกที่ยะลา 40 รายนั้น ให้ติดตามความคืบหน้านะครับ เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็คงจะทราบนะครับผมก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องเราทุกคนนะครับสำหรับวันนี้วันที่ 5 พฤษภาปกติแล้ววันนี้ผมก็คงจะต้องไปร่วมกิจกรรมนะครับในฐานะกรรมการบริหารสมาคมนักเขียนในชุดปัจจุบันซึ่งใกล้จะหมดวาระแล้วแหละ วันนี้ก็คือวันนักเขียนนะครับ ถือว่าจัดให้เป็นวันนักเขียน แล้วก็เกี่ยวข้องกับหลายๆคนมากมายนะครับ วันนี้หลายคนอาจจะนึกถึงจิตรภูมิศักดิ์นะครับ นักคิดนักเขียนนักประวัติศาสตร์ นักมนุษยวิทยานักนิรุตติศาสตร์คนสำคัญซึ่งเสียชีวิตในป่านะครับเขาตายในชายป่าเลือดแดงทาดินเข็นนะครับ เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2509 แดดหลบเงาจางหายนะครับ เขาตายอยู่ข้างทางเกวียนท่านจะฟังจากเพลงของพี่หงาคาราวานนะครับ คุณจิตเสียชีวิตในปีนั้นนะครับ แล้วก็ ถ้าในแง่ของประวัติศาสตร์นะครับผม ถ้าพูดถึงในแง่ของประวัติศาสตร์แล้ว วันนี้นะครับก็เป็นอีกวันหนึ่งเกี่ยวกับประเทศจีนก็คือ หลานของเตมูจินหรือเจงกิสข่านเนี่ยขึ้นมาเป็นผู้นำจักรวรรดิมองโก แล้วก็ได้ขยายอาณาจักรกว้างใหญ่ไพศาลนะครับ แล้วก็จนสถาปนาราชวงศ์แห่งหนึ่งในประเทศจีน กลายเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประวัติศาสตร์จีนตั้งแต่เริ่มมีมานะครับ ก็คือ ชนกลุ่มน้อยที่ขึ้นมาปกครองชนกลุ่มมากชาวฮั่นก็คือ ในองค์จักรพรรดิกุบไลข่านที่เราจะมาพูดถึงวันนี้แหละครับ ผมที่เราจะคุยกันนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้ว มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับที่เกี่ยวข้อง นะครับแล้วก็โดยเฉพาะอย่างวันนี้เป็นวันนักเขียนนะครับแล้วก็อีกที่สำคัญทำไมผมถึงมาเปิดเพลงของคุณบรรจบเจริญพรเพราะว่าวันนี้ครบรอบวันเกิดของคุณบรรจบพี่บรรจบนี่ยังมีชีวิตอยู่อายุจะ80 ปี พอดีนะครับในวันนี้นี่เองนะครับก็เลยถือวาระจัด วันนี้ขึ้นมานะครับก็เลย นึกได้ว่าเอ๊ะจะเอายังไงดีนะครับผมก็เลยคิดว่าอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วก็เอาเรื่องเดียวกันเลยดีกว่าแล้วก็โยงเข้ามาเกี่ยวกับวันนักเขียนด้วยนะครับเพราะว่าวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยวันนักเขียนปกติวันที่5พฤษภาเนี่ยเริ่มขึ้นในครั้งแรกวันที่เมื่อปี 2511 เมื่อคุณเลียวศรีเสวกนะครับนักเขียนนามปากกาอรวรรณนะครับ ได้ล้มป่วยและเพื่อนๆนักเขียนนำโดยคุณสุวัฒน์วรดิลกนะครับ ได้จัดงานหาเงินช่วยเหลือนักเขียนท่านนี้ได้จัดขึ้นในวันที่5นะครับ ก็เป็นที่มาของการเกิดของวันนักเขียนนี่แหละครับผมแล้วก็ ได้จัดงานเลี้ยงนี้ขึ้นมาแล้วก็เพื่อหาทุนรายได้นะครับในการช่วยเหลือ ก็เลยกลายมาเป็นวันนักเขียนแห่งประเทศไทยซึ่งก็มีจัด meeting ปาร์ตี้นะครับกินเลี้ยงกันโดยทั่วไปสำหรับคุณเลียว เสสีวกนะครับ ก็ <coughs> เป็นนักเขียนนามปากกาเจ้าของอรวรรณเจ้าของผลงานชาติอาชาในไพรกว้างมังกรแดงอกสามศอกนะครับล้มป่วยแล้วเพื่อนโดยคุณสุวัฒน์เนี่ยก็จัดงานขึ้นในวันที่ 5 พฤษภาคม 2511 นะครับภายหลัง งานวันดังกล่าวแล้วจึงก่อตั้งชมรมนักเขียน 5 พฤษภาขึ้นมานะครับแล้วซึ่งปัจจุบันก็ได้กลายเป็นวันนักเขียนแห่งประเทศไทยแล้วก็ได้กำหนดให้วันที่ 5 พฤษภาคมทุกปีเป็นวันนักเขียนนะครับซึ่งก็จะมีการทำบุญอุทิศให้แก่นักเขียนผู้ล่วงลับนะครับแล้วก็พบปะสังสรรค์ภาษาญาติน้ำหมึกกันนะครับก็แล้วแต่ว่าสถานที่นั้นจะจัดที่ใดที่ไหนนะครับแต่ว่าภาคเช้าก็จะมีการทำบุญทุกปีนะครับที่ทำการสมาคมนักเขียนนะครับซอยกรุงเทพนนทบุรีบ้านของ ลุงเสาบุญเสนอนะครับที่อาคารเสาศรีดาบุญ ศรีสุดาบุญเสนอนะครับ ก็ปกติก็จะเป็นอย่างนี้นะครับส่วน คุณบรรจบเจริญพรหรือพี่จบของผมเนี่ยนะครับ ถ้าใครเคยสัมผัสแกก็จะรู้ว่าแก เมาก็เมาแต่เวลาร้องเพลงแกไม่มีทางหลุด อันนี้คือความสามารถอย่างหนึ่งของคุณบรรจบ แล้วเวลาอยู่บนเวทีก็เต็มที่นะครับ ชื่อเดิมแกชื่อว่าบรรจบนะครับเจียวเล้งนะครับเป็นคนจีนคน พูดลาวจ้อยๆเลยนะครับแต่ก็มีเชื้อสายคนจีนด้วยนะครับเกิดเมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2483 นะครับเสียชีวิตไปเมื่อ 30 ตุลานะครับ 2559 นี้เองนะครับผมเป็นชาวชลบุรีนะครับเข้าสู่วงการตั้งแต่ปี 2511 นะครับแล้วก็ได้เป็นพระเอกหนังนะครับเรื่องสุรพลลูกพ่อนะครับ ก็เริ่มจากเชียร์รำวงมาก่อนนะครับอยู่กับบุปผาสายชนนะครับอยู่วงเดียวกันนะครับซึ่งเป็นคนบ้านเดียวกัน รำวงอยู่ที่คณะสอดาราศิลป์นะครับต่อมาก็ได้ไปอยู่กับวงดาราน้อยนะครับแล้วก็รำวงที่ชื่อดังของจังหวัดชลบุรีเช่นซึ่งมีนักร้องดังที่เกิดจากวงดาราน้อยเช่นเรียมดาราน้อยพนมนพพรฉลองผู้สว่างซึ่งสังกัดอยู่ในที่นั้น นะครับ ซึ่งจบเป็นคนพนัสนิคมนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาอยู่วงในกรุงเทพเนี่ยเพลงที่ร้องไปเมื่อกี้คือเพลงอย่าเดินโชว์นะครับแต่งโดยครูสุรินทร์ภาคศิษย์ซึ่งเป็นเพลงแจ้งเกิดและแจ้งดังของคุณบรรจบตอนนั้นก็ใช้ชื่อบรรจบใจพระ นะครับ ซึ่งเป็นนักร้องในสังกัดของวงศรีไพรใจพระ นะครับแล้วก็เมื่อสุรพลสมบัติเจริญนะครับเสียชีวิตเมื่อวันที่16สิงหาคม 2511นะครับมีการสร้าง ชีวประวัติของครูสุรพลสมบัติเจริญขึ้น เสียงของพี่บรรจบก็จัดอยู่ในกลุ่มเงาเสียงของสุรพลนะครับก็ถูกครูรังสีทัศนพยัคฆ์นะครับผู้กำกับชื่อดังในยุคนั้นชวนให้มาเป็นเล่นเป็นสุรพลสมบัติเจริญในภาพยนตร์เรื่องสุรพลลูกพ่อนะครับ แล้วก็นั่นแหละคือการเข้ามาเป็นพระเอกหนังของพี่บรรจบเจริญพรนะครับแต่เผอิญว่า หนังเรื่องนี้ก็เข้าฉายพร้อมๆกันนะครับของ ที่มิตรกับเพชรราเล่นร่วมกันก็คือเรื่อง16ปีแห่งความหลังนะครับก็ทำให้ชื่อของพี่บรรจบไม่เป็นที่โด่งดังเท่าที่ควรแต่ว่าหนังเรื่องนี้ก็คือครูรังสีกับพ่อเปลื้องนะครับ ลงทุนกันทำนะครับจากนั้นก็ครูรังสีก็ทำหนังเรื่องอื่นขึ้นมาคือชาติลำชีนะครับ แล้วก็ อันนี้เม็ดเพชรราเล่นนะครับในปี12แล้วก็พี่บรรจบก็ไปแสดงหนังเรื่องนี้ด้วยนะครับแล้วปรากฏว่าหนังเรื่องชาติลำชีเนี่ยก็เป็นหนังดังนะครับหนัง35 มม.นะครับแล้วก็เสียงในฟิล์มนะครับมีการนำนักร้องหลายคนมาร้องนะครับแล้วก็พี่บรรจบก็เล่นด้วยนะครับแล้วถัดมาถึงมาดังระเบิดเถิดเทิงอีกทีก็คือในเรื่องมนต์รักลูกทุ่งเมื่อปี 2513 นะครับแล้วก็ดังเป็นพลุแตกจริงๆนะครับแล้วก็ ยังได้เล่นหนังอีกหลายเรื่องนะครับแล้วก็ครูรังสีก็แล้วก็มีเพลงอีกหลายๆเพลงที่แกได้แจ้งเกิดโดยเฉพาะในเรื่องภาพยนตร์เรื่อง มนต์รักลูกทุ่งเนี่ยก็ร้องเพลงรักร้าวหนาวลมรับบทเป็นเชนเมืองอุบลนะครับ แล้วก็มีเพลงใจเจ้าชู้นะครับหนุ่มพเนจรซึ่งจะทั้ง3เพลงนี้ผมจะเปิดทั้งหมดในวันนี้นะครับสลับกับการพูดเรื่องราวเกี่ยวกับราชวงศ์หยวนของ กุบไลข่านนะครับแล้วหลังจากนั้นพี่บรรจบก็มีหนังอีกหลายเรื่องนะครับเช่น มนต์รักจากใจอะไรต่างๆนะครับแล้วก็ ก็ยังพยายามทำวงทำดนตรีอะไรอยู่เรื่อยๆช่วงสุดท้ายเนี่ยนะครับแกก็ เคยมาอยู่บ้านแถวซอย จรัญ13เนี่ยนะครับซอยบุปผาสวรรค์เนี่ยแหละครับเป็นคนแรกๆที่มาอยู่แล้วก็สมรสแต่งงานตั้งแต่ก่อนเข้าวงการนะครับป้าสมใจป้าสมใจก็เสียชีวิตไปแล้วนะครับก็มีลูก2คนนะครับแล้วก็มีหลานแล้วก็ แกก็ชอบมากิน หัวปลาปิ่นเกล้าเนี่ยนะครับ <laughs> จนคุ้นเคยกันดีนะครับแล้วก็ มีอีกหลายเพลงที่แกร้องไว้นะครับ <coughs> ฮักสาวลำชีก็เดี๋ยวก็จะเปิดต่อจากนี้นะครับแล้วก็12 ปีแห่งความรอคอยเศร้าๆอย่าว่าหลายในเรื่องภาพยนตร์จุ๊บแจงนะพ่อไม่สปอร์ตหมดท่านะกระทบไหล่ดาราก็มีวงดนตรีของตัวเองด้วยนะครับแสดงภาพยนตร์เรื่องสุรพลลูกพ่อชาติลำชีมนรักลูกทุ่งนะครับรับบทเป็นเชนเมืองมันจุ๊บแจงมนรักจากใจสะใภ้นิโกรนะครับ พลทหารทองดีใจซื่อนะครับรับบทเป็นจ่าทองแถมนะครับผมนะครับก็นี่คือพี่บรรจบก็วงดนตรีแกตั้งอยู่3 ปีนะครับลูกวงคนหนึ่งชื่อดังมากก็คือรพินภูไทยนั่นแหละครับที่เคยอยู่วงบรรจบเจริญพรนะครับแล้วก็พี่เป้าสายันสัญญาก็เคยอยู่กับวงบรรจบนะครับผม เดี๋ยวไปแวะดูเพื่อนฝูงผู้มิตรท่านใดมาบ้างอ้าวขอบคุณครับเพื่อนน้องสวัสดีครับพี่พินิจโอ้สวัสดีครับโชตินรินทร์นะครับเด็กเก่าวัดบวรด้วยกันนะครับผมก็เดี๋ยวไปฟังเพลงอีกเพลงหนึ่งในภาพยนตร์เรื่องชาติลำชีแต่อันนี้เป็นการเล่นสด นะครับหน้าเวทีโรงละครแห่งชาติเมื่อตอนที่ผมเป็นส่วนในการจัดคอนเสิร์ตครั้งนี้นะครับโดยมีอาจารย์ สถาพรนิยมทองเป็นผู้อำนวยการเพลงตอนนั้นนะครับแล้วก็ชื่อคอนเสิร์ตนะครับเพลงดังหนังไทยครูสุรินทร์ภาคสิริแล้วก็พี่บรรจบก็เป็นนักร้องรับเชิญนะครับในเพลงภาพยนตร์เรื่องนี้ในเพลงชาติลำชีครับแล้วก็วงออเคสตราเต็มวงของกรมศิลปากรครับลองไปฟังเสียงสดๆของพี่บรรจบ
โอ้ฝั่งลำชีอายนี้ได้มาพบเจ้า สวยจริงนะแม่สาวผิวขาวเสียจริงอนงคนตางอนบ่ได้เติมส่ง กงคิ้วเจ้ากงอายเจอโฉมยงที่ริมฝั่งชี อายเป่าแคนมาโปรดคิดเมตตาหักอายเว้าจริงๆจากใจ หักไทยบ่เท่าคนดีหลงเพลินตามเจ้ามาถึงนี้ ตอบหักอายที่อ่างลำน้ำชีนี่เป็นพยาน สาวเจ้าหักอายไหมหรือพายเป็นคู่ชีวี เจ้าลูกสาวน้ำชีอายนี้ก็เป็นหนุ่มอีสานมาฮักกันรวมสัมพันธ์เสียเถิดนงคลานลำชีไหลผ่านบอกกันน้ำใจ โอ้ฝั่งลำชีอายนี้ต้องนอนคลุ้มคลังแบกฮักมาหาแม่นางแม้นหวังได้เป็นดังใจสาวคนงามอย่าทำคอนให้ บ้านเจ้าอยู่คุมใดขอตามเจ้าไปสิได้บ่นา ขอบคุณครับ
ครับนั่นก็เป็นเสียงของคุณบรรจบเจริญพรที่เล่นสดๆนะครับ กลางวงออเคสตราของกรมศิลปากรนำหน่วยเพลงโดย อาจารย์สถาพรนิยมทองนะครับปัจจุบันก็เกษียณข้าราชการไปแล้วนะครับแล้วก็เพลงก็แต่งโดยครูสุรินทร์ภาคสิรินะครับครูสุรินทร์กับพี่บรรจบเป็นนักร้องนะครับก็แต่งคู่บุญนะครับคนหนึ่งเป็นอาจารย์แต่อายุน้อยกว่าอีกคนหนึ่งเป็นลูกศิษย์ที่อายุมากกว่านะครับเราก็จะมาล้อเล่นกันมาคุยสัพยอกกันในหมู่คนใกล้ชิดนะครับผมก็ นี่คือมุมหนึ่งพี่บรรจบเสียชีวิตไปเนี่ยก็ตอนนั้นผมอยู่เมืองจีนนะครับก็ติดตามข่าวสารก็ไปงานศพแกอยู่ก็ได้เขียนกลอนถึงแกอยู่นะครับก็รักษาหลายหลายเดือนนะครับตอนนั้นพี่บรรจบตอนนั้นเนี่ยที่มาร้องเนี่ยอายุ70กว่าๆนะครับแล้วก็ช่วงนั้นหยุดเหล้าไปพักหนึ่งนะครับแล้วก็ก่อนจะล้มป่วยนะครับมีวันดีคืนดีแกเคยโทรมาหาผมนะครับแกว่าเฮ้ยมาหา อะไรเงี้ยแล้วแกว่าเฮ้ยมีคนก็จะทำมันรักลูกทุ่งแกจะดันให้ผมเล่นบทที่แกเล่นนะครับเล่นเป็นเชนเมืองอุบลเหมือนแกว่านายต้องทำหน้าเด๋อๆนะอะไรเงี้ยก็คิดถึงแกอยู่บางทีใครไปเคยดูเคยไปสัมผัสนักร้องคนนี้ก็จะรู้ว่าแกมีความน่ารักถึงแม้ว่าแกจะเมาหนักนะครับแต่ก็เวลาร้องเพลงรับรองครับบรรจบไม่เคยทำให้ใครผิดหวังในเวทีในการร้องเพลง แน่นอนนะครับถ้าใครไปเห็นนะครับผม อันนี้ก็คือมุมหนึ่งแต่ทีนี้ย้อนมานะครับเกี่ยวอะไรกับกุ๊บไรข่านนะครับ กุ๊บไรข่านนะครับหรือชื่อ พระเจ้าจักรพรรดิจูหวางตี้นะครับเป็นข่านแห่งจักรวรรดิมองโกนะครับแล้วก็เป็นฮ่องเต้พระองค์แรกของราชวงศ์หยวนนะครับ กุ๊บไรข่านเป็นพระราชนัดดาในจักรพรรดิเจงกิสข่านนะครับขึ้นเป็น ข่านแห่งจักรวรรดิมองโกเมื่อวันที่5พฤษภาคม พ.ศ. 1803 นะครับผมแล้วก็ใช้ระยะเวลาพอสมควรนะครับคือแกขึ้นเป็นข่านต่อจากพี่ชายนะครับแล้วก็จนกระทั่ง ถัดมานะครับอีกเกือบ6ปีนะครับ กุบไลข่านก็ได้ระดมสรรพกำลังนะครับโจมตีราชวงศ์ซ้องใต้ของจีนที่ปกครองจีนนะครับผม โดยมีขุนนางของราชวงศ์ซ้องนั่นแหละครับที่มาสวามิภักดิ์เข้าด้วยนะครับแนะนำให้ตีเมืองสำคัญก็คือเมืองเซียงหยางและฟางเฉิงเอาละครับเมืองเซียงหยางและฟางเฉิง ถ้านึกไม่ออกนะครับก็คือเมืองที่ขงเบ้งอยู่นะครับเมืองเซียงหยางฟางเฉิงก็คือเมืองอ้วนเซียในสามก๊กนะครับอยู่มณฑลหูเป่ยนะครับก็อยู่ไม่ไกลจากเมืองอู่ฮั่นเท่าไหร่นะครับผมแล้วก็ถ้าใครเป็นแฟนวรรณกรรมกำลังภายในก็จะติดตามได้ตลอดว่า เมืองนี้เป็นเมืองสุดท้ายที่รักษาอยู่เพราะใช้เวลาเกือบ6 ปีนะครับกว่ากุบไลข่านจะตีเมืองนี้แตกและยึดได้นะครับถ้าไปดูกำลังภายในโดยเฉพาะมังกรหยกภาค2นะครับ ก็เป็นเมืองสุดท้ายที่ ก๊วยเจ๋งและอึ้งยงอยู่รักษาเมืองนี้นะครับและเป็นเมืองที่จะเป็นรอยต่อระหว่างเรื่องดาบมังกรหยกที่จะเป็นภาค3ถัดมานะครับก็คือไออยู่ในฉากตรงนี้นะครับที่สำคัญมากนะครับแล้วก็เมืองนี้เนี่ยเป็นเมืองที่สวยงามมีน่าท่องเที่ยวนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมีใครมีโอกาสไปเนี่ยไม่ควรพลาดผมคิดว่ามีความน่าสนใจมากนะครับแล้วก็กว่าจะตีเมืองนี้แตกแล้วกว่าจะแย่งชิงอำนาจกว่าจะได้มาสถาปนาราชวงศ์หยวนนะครับปกครองประเทศจีนอีก91 ปีนะครับราชวงศ์แห่งนี้ ก็ตั้งตนเป็นฮ่องเต้นะครับแล้วก็ หยวนนี่แปลว่าจำคัมภีร์อี้จิงของจื้อนะครับแล้วก็บอกว่าเป็นการเริ่มต้นใหม่นะครับเพราะฉะนั้น ตัวพระองค์เองก็เป็นฮ่องเต้พระองค์เดียวของราชวงศ์มองโกนะครับหรือราชวงศ์หยวนเนี่ยที่ปกครองประเทศจีนที่คนจีนให้การยอมรับเคารพนับถือมากที่สุดมีพระองค์เดียวที่เหลือก็ จะมีเรื่องต่างๆนานาที่อยู่ใน